มี cert CompTIA Linux Plus แล้วทำอะไรต่อ เราจะเอา cert ตัวนี้ไปสมัครงานตำแหน่งอะไรได้บ้าง เรามาดูกันค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์สนุกสนานสำราญใจเริ่มชีวิตใหม่ สุขสันต์วันปีใหม่ไทยสาดความสุขให้คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราอีกครั้งในรายการเรื่องน่ารู้กับ EASTGATE TECH ซึ่งเรื่องราวใน EP นี้เราจะมาเล่าถึง CompTIA Linux Plus กันค่ะ คุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่า Linux มีความเกี่ยวข้องกับงาน IT หลาย ๆ ตำแหน่งเป็นอย่างมาก ซึ่งหากใครที่มีความรู้ด้าน Linux แล้วก็จะกลายเป็นที่ต้องการขององค์กรด้าน IT ทันที และ CompTIA Linux Plus ก็จัดเป็น Certificate สาย Linux ที่ถ้ามีแล้วก็การันตีได้เลยว่าบริษัทชั้นนำด้าน IT จะอยากรับคุณเข้าทำงานอย่างแน่นอน เพราะ CompTIA Linux Plus เป็นหนึ่งใน 10 อันดับ cert สาย Linux ที่ได้รับการยอมรับจากบริษัทชั้นนำมากที่สุดค่ะ ดังนั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลา เราอยากให้ทุกคนรู้กันแล้วค่ะว่า มีตำแหน่งงานไหนที่คุณสามารถสมัครงานได้ จากการสอบ cert CompTIA Linux Plus